ไทยรัฐไมตรีครับแป๊บนึงครับ
ใช่ไหม ครับ ครับ
พร้อมไหม อ่ะคุณทนายค่ะขออัปเดตเรื่องคดีของนานาเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้มันถึงจุดไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหาครับแล้วก็นำไป ผัดฟ้องฝากขังที่ศาลอาญาครับ
หลังจากนี้เราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องดูจะไปขอทราบรายละเอียดเพราะวันนั้นที่จับผมไม่อยู่ต่างจังหวัด ตอนแจ้งข้อกล่าวหาก็พอดีให้น้องๆทีมงานไปก็ยังไม่ได้จดรายละเอียดว่า กล่าวหาว่า ไปกระทำความผิดกับใครยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปถามรายละเอียดแล้วก็ต้องทำ คำให้การไปครับ
อย่างเหตุผลที่คุณทนายยื่นประกันตัวเมื่อวานนะขออีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเหตุผลอะไรที่เรายื่นไปแล้วศาลท่านเมตตาถึงได้เมตตา
จ้ะ ครับเบื้องต้นเลยผมบอกว่า คุณ นานาเนี่ยเขาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ ขั้นแรกเลยเขาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยก็อย่างที่ผมเคยโพสต์ไปว่าผมทราบว่าเขาอาจจะออกหมายจับหรืออาจจะโดนแจ้งข้อหาผมก็เลยพาเข้าไปพบ ซึ่งตามกฎหมายพาไปพบได้ ตำรวจก็สามารถจะนำไปฝากขังได้เลยโดยไม่ต้องขอหมายจับ ถ้าจะค้นก็ไปขอหมายค้นอีกต่างหากแยกไป แต่พอผมไปแล้วก็ไม่มีใครมารับตัวแล้วก็ไม่มีใครนัดหมายผมให้เบอร์ไว้ ผมก็พาคุณนานาเนี่ยครับเข้าไปในกองบัญชาการสอบสวนกลางโดยการให้ เราเคยเข้าไปนะถ้าเอารถเข้าไปต้องเสียบบัตรประชาชน แต่จะถามว่าไปไหนยังไงก็เขาจะบันทึกไว้ผมให้คุณนานาขับรถเข้าไปเองเสียบเอง ศาลพิจารณาเหตุผลข้อแรกคือเชื่อว่าถ้าให้ประกันแล้วคุณนานาจะไม่หลบหนีนี่คือหลักการสำคัญว่าคิดว่าไม่หลบหนีครับ
นี่ครับทีนี้ไอ้วันที่พี่พาคุณนาเข้าไปให้
ครับ
ปากคำกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ครับ
คุณพี่บอกว่าตอนนั้นคือทำไมตำรวจมารับเป็นผู้ต้องหาซึ่งตำรวจชี้แจงกลับมาว่าก็ตอนนั้นยังไม่เป็นผู้ต้องหาไง
ไม่ฮะไม่ใช่ก็ฝากทุกคนนะ
ครับ
ไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2อนุ2คนจะเป็นผู้ต้องหาต่อเมื่อถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ผมถามว่าคุณนานาโดนกล่าวหามานานหรือยังเขาไปแจ้งความกันตั้งนานแล้วมีคนกล่าวหาแล้วว่าเขากระทำความผิด ฉ้อโกง กู้ยืมเงินปลอมเอกสารเขาโดนกล่าวหาแล้วใช่ไหมฮะแต่เขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคือยังไม่ฟ้องต่อศาลถ้าฟ้องต่อศาลปั๊บเขาจะกลายเป็นจำเลยดังนั้นน่ะถ้าวันที่1เย็นผมพาไป ไม่มีคนมากล่าวหาวันที่2ไปขอหมายจับได้ยังไงล่ะใช่ไหมคือพอเราถามเขาเนี่ยนักข่าวไม่ได้รู้กฎหมายโดยละเอียดตำรวจก็พูดไปฝ่ายเดียวกฎหมายเขียนไว้ชัดนะอ้างอิงได้เลยถ้าจะไปขึ้นฮะปวิอาญามาตรา2อนุ2เขาจะบอกเป็นผู้ต้องหาเมื่อไหร่มันจะมีนิยามตำราก็บอกไว้ ซึ่งกรณีเนี้ยเขาทำหลายครั้งเช่นว่า พอคนมาเข้าพบตัวใช่ไหมครับทราบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนดำเนินคดีมาเข้าพบพนักงานสอบสวนดูแล้วว่าถ้าปล่อยไปเดี๋ยวนี้เขาก็ให้เดินทางไปศาล ขอหมายศาลเพื่อฝากขังเลย ก็ทำได้มันเคยมีการทำอยู่แล้วฮะครับ
ตอนนั้นคือเราพยายามจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยรับเป็นผู้ต้องหาด้วยใช่ไหม
ก็ไม่ได้พยายามคือผมก็แค่บอกว่าถ้าจะสอบปากคำลูกความผมเนี่ยก็ให้นัดผมได้หรือถ้าจะออกหมายจับเขาเนี่ยไม่ต้องออกหมายจับหรอกพาเขาไปที่ศาลเพื่อฝากขังได้เลยผมจะได้ไปเพราะว่าพอผมถ้าพาไปปั๊บเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้ประกันตัวสูงถูกไหมฮะเพราะผมเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ใช่พอผมไปแล้วที่ออกมา อีกวันออกหมายจับไปจับเขาตอนเช้าที่บ้านแล้วก็ไปแถลงข่าวผมไม่รู้ว่าเขาทำไมแบบนั้น
แล้วเย็นวันนั้นพนักงานสอบสวนให้ข้อมูลหรือบอกพี่ยังไงทำไมเขาถึงไม่รับหรือพาไปศาล
ไม่ผมไปหาผู้กำกับก็บอกผู้กำกับเก่าย้าย ผู้กำกับใหม่ไม่มารับตำแหน่งผมก็เดินไปตึกหน้าไปขอพบพนักงานสอบสวน สิบเวรก็บอกว่าพนักงานสอบสวนไม่อยู่ผมก็เลยดูที่บอร์ดผมเลยโทรไปหาหัวหน้างานยศพันตำรวจโทรไปรายงานเขาอย่างนี้เขาก็อึกอักอึกอักเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้รายละเอียดผมก็เลยถึงเขียนหนังสือฉบับนั้นขึ้นมาเพื่อแสดงเจตนาว่าลูกความผมไม่หนีนะเว้ยอยู่ข้างล่างเนี่ย เรียกมาเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ยสุดท้ายผมไปนั่งรอจน5 โมงส่งหนังสือแล้วผมรอถึงเกือบทุ่มครึ่ง ผมมาคุณนานาแล้วตำรวจคงไม่ติดต่อแล้วคงไม่อะไรแล้วแล้วก็รับต่อมาก็ไปออกหมายจับแล้วมาจับทีหลังมันก็ไม่แฟร์กับคนที่เขามาพบไปจับคนทำไมอ่ะทำให้เป็นข่าวอึกกระทึกคึกโครมอยากจะค้นก็ของไม่ค้นไม่ค้นเลย แต่ไอการจับเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับเพราะเขาก็อยู่ที่บ้านจะหนีไปไหนอยู่เอกมัยที่เดิมครับ
คุณทนายให้นานารอในรถเหรอคะ
ก็ผมให้เขารอเพราะเขาเป็นดาราถูกไหมแล้วมีนักข่าวมีอะไรผมก็ให้เขารอก่อนเดี๋ยวผมติดต่อผมไม่ได้พาเขาเดินแห่ไปใช่ไหมเขาอยู่ในรถนั่นแหละผมให้รออยู่ในรถ
วันนั้น
standby อยู่ผมมาเดินไปกับน้องอีกคนนึงครับ
แต่เหมือนกับทางคุณทนายกับทางคุณท่านทางตำรวจนะคะเขาก็ชี้แจงคนละมุมในประเด็นนี้
ก็อย่างนี้สิก็ให้เขาเปิดกล้องวงจรปิดก็ได้ ว่าผมไปจริงไหมแล้วไปเปิดบันทึกว่าคุณนานาบัตรมาเสียบจริงไหมในวันที่1ช่วงค่ำ มีบัตรประชาชนเสียบอยู่แล้วกล้องหน้ารถมันก็มีถูกไหมฮะเปิดดูได้ผมเดินตึกสูงก่อนใช่ไหมตึกเสาธงขึ้นไปพบไม่มีก็เดินอ้อมไปตึกหน้า เพราะผมต้องการให้ลูกความผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้ต้องการให้หนีเพื่อออกหมายจับโดยที่ว่าเขาไม่พร้อมแค่นั้นเองครับ
อย่างนี้จะฟ้อง157
โอ้ยไม่ฟ้องหรอกฮะมันเป็นดุลพินิจของเขา เป็นดุลพินิจของเขาผมไม่ไปฟ้องหรอกผมแค่จะอธิบายเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วตามกฎหมายเขาบอกใช่ไหมแค่นั้นเองเขารับไม่รับก็เรื่องของเขาเขาจะออกหมายจับก็เป็นดุลพินิจเขา แต่ต้องไปดูอีกแหละไอ้ซองการออกหมายจับของเขาเนี่ยถ้าเขาติ๊กก็มีพฤติกรรมหลบหนีทุกคนก็คิดเอาเองว่า ถ้าเขาบรรยายคำร้องแบบนั้นมันตรงหรือไม่ตรงก็คือและคนที่ฟังก็ต้องคิดเอาครับ
มุมนี้เรามองว่ามันสร้างความเสียหายให้ลูกความเรายังไงบ้างอะเราถึงรู้สึกว่าเราต้องสู้ให้เขาเหมือนกัน
มันเสียหายไหมอ่ะ มันเสียหายไหมหรอ มันไม่ได้เสียหายเลยหรอกการจับกับการไปมอบแล้วประกันแต่มันตกใจเราเตรียมตัวไม่ทันสมมติเธอรู้วันนี้เธอต้องเดินเข้าห้องขังแหละการติดต่อทนายติดต่อลูกติดต่อผัวเตรียมเงินประกันกับไม่รู้ไปไหนขับไปขับมาวันนี้จะไปเที่ยวทะเลไปถึงชะอำพวกไปดักจับเตรียมตัวไม่ทันผมอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้นเองคือเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการกับโดนจับไปไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะมันต่างกัน
ถามว่ากับคดีนี้เราจะต่อสู้ยังไงต่อไปคะ
คืออันไหนถ้าเขาผิด ผมให้เขารับผิดอยู่แล้วแต่ต้องมาคุยถึงยอดเงินให้มัน ให้มันเสถียรนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเป็นข้าวเท่าไหร่400 ล้าน เมื่อวานฝากขัง152 ล้านบาทเศษ ใช่ไหมตอนนี้หายไปแล้ว250 ล้าน ซึ่งผมกำลังทำบัญชีอยู่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วมันเสียหายเท่าไหร่กันแน่ ไอ้คนไหนโกงเขาจริงล่อเขาจริงอย่างเช่นคุณเจนนี่อย่างเงี้ยเอาเงินเขามาไม่ทำอะไรก็ต้องคืนเขาก่อนเร่งคืนเขาไป ไอ้ส่วนคนอื่นที่ได้ดอกได้ผลไปบ้างแล้วก็เอามาหักลบกบกันดูว่าเหลือเท่าไหร่ก็เจรจากันไปเพราะเขาเพื่อนกันทั้งนั้น แต่ถ้าผมไม่ให้การต่อสู้ไหวสุดท้ายรับสารภาพ แล้วจะทำยังไงใช่ไหมฮะ
แล้วของเจน
ขั้นต้นครับ
แล้วของเจนสุดาล่ะคะ
ผม
ในเคสของเจนสุดาเรา
ไม่รู้ว่าจะพูดชื่อใครได้บ้างนะเอาว่ากลุ่มเอาว่าเป็นกลุ่มดีกว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อใครว่ากลุ่มคนเสียหายเนี่ยฮะก็ต้องมาให้เขามาขยับกันก่อนตัวเลขเท่าไหร่
เพราะว่าเมื่อวานมีการเปิดเผยชื่อมีเจนสุดามีพอลล่า
เพราะมันเร็วมากผมเพิ่งไปรับงานเขามาไม่เกิน7 วันเอง ผมก็สั่งให้ฝ่ายบัญชีเขารวมสลิปแล้วก็ทำตัวเลขอยู่ แล้วเดี๋ยวตัวเลขเคาะแล้วมันเสถียรนี้เท่าไหร่ก็ต้องก็ทีแรกจะนัดประชุมเจ้าหนี้กันวันที่3วันที่4เพราะเขาอ้างว่าถ้าเขาขายร้านตัดผมได้เนี่ยมันเป็นหุ้นส่วนของเขาอยู่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้เงินผมไม่รู้ว่ากี่สิบล้านบาทนะก็จะเฉลี่ยแชร์กันออกไป อย่างเงี้ยฮะเพื่อชำระหนี้เพื่อประวิงไปว่าจะใช้ใครได้เท่าไหร่ ติดคุกมันไม่ได้เงินอยู่แล้วทำอะไรไม่ได้
ซึ่งยอดตอนนี้ยังไม่นิ่งใช่ไหมยอด
ก็ที่ผมคำนวณก็ประมาณ150บวกลบแต่ต้องดูว่าของคนไหนกี่บาทของคนไหนกี่บาทเพราะมัน มีซ้อนกันเพราะอย่างคุณข้าวโพดเนี่ยเขาก็ไปเอาของญาติเขามาด้วยทีเนี้ย โอนให้คุณข้าวโพดโอนมาเวลาโอนคืนญาติมันก็ต้องไปทำอะไรให้ละเอียดก่อนให้มันได้ก่อนแล้วก็ ค่อยมาคุยกันแล้วก็ดูว่าเขาจะหาช่องทางที่ไหนมาชำระหนี้ได้ไหมศักยภาพเขาพอหรือเปล่า
อย่างนานาบอกคุณทนายว่ายืมหรือชวนไปลงทุนครับ
ก็ตรงนี้คงจะพูดกันไปเยอะแล้วแหละคือทางฝ่ายนู้นเขาบอกว่าชวนไปลงทุน ปล่อยกู้อย่างทางนี้เขาบอกให้กู้ยืมแต่ทางนี้บอกให้มีพฤติกรรมการหลอกมีพฤติการการปลอมสลิปซึ่งผมต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเพราะผมยังไม่ได้โฟกัสในเนื้อหาเลยเพราะผมโฟกัสว่าลูกความผมมันจะโดนจับวันไหนได้ประกันตัวไหมได้กลับบ้านหรือเปล่าซึ่ง 4-5 วันผมทำการบ้านเรื่องนี้เรื่องเดียว ครับรายละเอียดเนี่ยผมให้เด็กดูเด็กทีมงานดู
แล้ว
เรื่องรายละเอียดเรื่องแชทเรื่องอะไรเขาคุยเขากู้กันตั้งแต่ปีอะไรล่ะ52หรือ55ไม่รู้อะ แชทเป็นลังๆเลยผมก็เอามาอ่านให้ละเอียดนะฮะครับ
คุณทนายจะสู้ในมุมไหนอะคะตอนนี้
คือตอนนี้ผมก็ต้องให้การไปอันไหนถ้าผิดก็ต้องรับว่าผิดไปแต่ทีเนี้ย ที่ผมมองดูว่า ผู้ยืมเงินมันจะเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าว่ามันกลุ่มเพื่อน และที่สำคัญเนี่ยเขาก็ไปยืมหรือไปลอกกันแล้วแต่นะผมสองสแลสองอย่างนะยืมหรือลอกกันแล้วแต่เขาไปพูดกับคนทีละคน กับเพื่อนคนนี้คนนี้คนนี้เขาไม่ได้แบบมาลอกคนครั้งเดียวกัน แล้วมันเป็นแค่กลุ่มเพื่อนเล็กๆมันจะเป็นประชาชนตามที่เขากล่าวหาหรือเปล่าไอ้ตรงนี้ก็ต้องดูข้อกฎหมายเพราะลายกลุ่มปิดเนี่ย มีคำพิพากษามาแล้วถ้าลายกลุ่มปิดให้มีเป็นพันคนก็ไม่ถือว่าเป็นประชาชนทั่วไป เพราะมันเป็นลายกลุ่มปิดถ้าไม่เอาเข้ามามันเข้าไม่ได้แต่ถ้าโพสใน Facebook ว่า นานาต้องการเงินกู้นะใครมาให้กู้หน่อยสิให้ร้อยละ 5ร้อยละ 7อันเนี้ยประชาชนแน่นอน เพราะการคุยเขาก็กระซิบกระซาบกู้ยืมกันทีละคนสองคนซึ่งผมก็มองข้อกฎหมายตรงนี้ด้วย ให้มันเป็นฉ้อโกงให้มันเป็นฉ้อโกงธรรมดาอย่างน้อยอนาคตไม่ยอมความได้ครับ
อย่างเมื่อกี้เรื่องร้านตัดผมก็คือเขาประกาศขาย
เขาบอกขายอยู่แล้วก็จะมีบริษัทชื่อดังนี่แหละพยายามจะมาเทคโอเวอร์ไป แต่เขา take ไปปุ๊บเขาก็กลัวว่าถ้าคุณนานาเนี่ยไม่อยู่บริหาร คุณเวไม่ได้อยู่เป็นพี่เลี้ยงเพื่อส่งงานต่อเขาก็บริหารต่อไม่ได้นึกออกไหมคือเขาซื้อปุ๊บเขาก็ใช้ช่างชุดเดิมที่ตั้งที่เดิมแล้วให้สองคนเนี่ยคอยเป็นพี่เลี้ยงประคองไปก่อนพอเขาเดินได้เขาก็เอาไปทำเอง เขามองว่ามันขายได้แต่พอมีเกิดเรื่องขึ้นมาก็มีสองอย่างคือหนึ่ง รู้ว่าร้อนตังค์ก็เป็นไงก็ซื้อถูก
ตอนนี้
ถ้าครับ
ค่ะตอนนี้อะไร
น่าจะยกมือทำคิวกันนะผมจะได้หันทุกคนไม่งั้นผมเสียสมาธินะ <laughs> เอาใครถาม
ได้ครับ
อะไร
ในเรื่องของทรัพย์สินของคุณนานาตอนนี้เบื้องต้นยังพอมีที่จะเยียวยาผู้เสียหายในเบื้องต้นบ้างไหมครับ
ครับ เอาเรื่องทรัพย์สินผมยังไม่เคยถามเลยนะฮะเรื่องส่วนตัวลึกๆเนี่ยคือบางทีต้องเข้าใจว่า ผมเป็นทนายความผมก็จะถามในมุมคดีนะครับ พอได้ตัวเลข ชัดเจนแน่นอนผมก็ต้องถามต่อว่าเฮ้ยตัวเลขมันเท่านี้สมมติ100 ล้านบวกลบ มีเจ้าหนี้20 คน เฉลี่ยคนละ5 ล้านไอ้คุณจะมีแผนชำระหนี้ยังไงต้องถามเขาแต่ถ้าผมไปซักไซไล่เลียงนู่นนี่เขาก็บางทีก็เหมือนไปซ้ำเติมเขานะฮะผมดูเนื้อหาเป็นหลักเลยตอนนี้ครับ
เขาว่าไงบ้างคะเรื่องหนี้ตรงนี้
ตอนนี้ยังสรุปไม่เสร็จถ้าสรุปตัวเลขเสร็จเราก็จะได้คุยกันแล้วก็เจ้าหนี้คนไหนที่เขาพร้อมจะคุยยังไม่ดำเนินคดีก็พยายามจะเรียกมาคุยกันนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ทางเราก็ยังไม่ทราบว่านานามีทรัพย์สินมีเงินเท่าไหร่
ยังเลยคุณเดี๋ยว 2 3 4 วันนี้ก็วุ่นอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับวันนั้นผมก็เตรียมเอกสารถึงตี 2เช้า6 โมงผมก็ต้องตื่นมาเรียงคำร้องประกอบประกัน ยังดีที่ว่าท่านเมตตาแล้วก็ให้ประกันมาแบบเมื่อวานแล้วใช้วงเงิน1 ล้าน ถ้ามากกว่านั้นก็เรียบร้อยลูกความผมก็นู่นแหละก็เข้าไปอยู่เรือนจำแล้วใช่ไหม
จริงๆได้ถามเขาไหมว่ามันมีอีกกี่คนที่เขาเอาเงินมา
ไม่ได้ทำเลย ผมก็มีงานอื่นเขาว่าแค่หนึ่งในงาน10 งาน100 งานของผมใช่ไหมฮะซึ่งเขาออกมาให้เขาไปหายใจผมก็ไปทำงานอื่นที่นัดเอาไว้เย็นนี้ผมก็มีนัดงานมันก็แค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านเข้ามาแต่มันเป็นข่าวเท่านั้นเองครับ
มีประสานเจ้าหนี้บ้างหรือยัง
ยังผมไม่ได้ประสานผมให้ทีมงานอื่นโทรผมไม่โทร ถ้าใครประสงค์คุยก็ให้นัดมาคุยผมไม่เคยโทรเอง
ก็แสดงทีมงานก็เริ่ม
ใช้ทีมงานทยอยโทรทยอยถามคนที่เป็นหนี้น้อยๆฮะหลัก ล้าน2 ล้าน3 ล้านอะไรเงี้ยก็จะได้มาทำแผนว่าเขาจะชำระยังไง
แสดงว่าโอกาสยอดหนี้น่าจะมากกว่านี้
ได้ครับ
เพราะตอนนี้เหมือนยังไม่หมด
เล็กน้อยอย่างอื่นน่าจะล้าน2 ล้านนะเจ้าที่ผมทราบอีก 3-4 รายอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนสนิทเขาก็โดนโกหกเนาะแบบมันเลยทำให้แบบหลายคนไม่เชื่อใจแล้วทนายมั่นใจใช่ไหมว่าลูกความเราไม่มีอะไรปิดบังเราหรือพูดกับเราทุกอย่างไม่ได้โกหกเรา
มันจะโกหกไม่โกหกมันก็เป็นเรื่องของเขาแหละผมไม่ก้าวล่วงเขาหรอกแต่ผมมองในมุมกฎหมายและมองผลการเยียวยาให้มันไปรอดสุดท้ายเขารับโทษกับรับโทษอย่างเหมาะสมไม่ได้ต้องรับโทษทุกอย่างที่โดนกล่าวหาอะไรเงี้ยฮะตัวเลขก็ต้องให้มันมากระทบยอดกันนะครับ เพราะว่าอย่างรับสภาพหนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ย4 ใบเกือบ200 ล้าน แค่เจ้าหนี้4 คน แต่แจ้งความเจ้าหนี้17คน แต่ทำไม17คนแจ้งเหลือแค่100กว่าล้านล่ะแล้วเราสภาพหนี้ที่ทำไว้200-300 ล้านมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปดูในรายละเอียดซึ่ง ผมยังไม่ได้ดูทั้งหมดครับ
เรื่องของเวย์ล่ะคะจะโดนอะไรด้วยไหม
ไม่แน่เพราะเขาใช้คำว่าร่วมกันฉ้อโกงประชาชนคำว่าร่วมกันอย่างน้อยก็2คนขึ้นไปเนาะ แต่ผมไม่รู้จะเป็นคนที่บัญชีรับโอนหรือเปล่าหรือจะเป็นคุณเวผมยังไม่สอบรายละเอียดจริงเพราะว่าน้องเขาทำงานอยู่ แล้วเขาประสานมาแล้วผมก็เข้าไปดูผมเจอคุณนานา1ครั้ง แล้วก็อีกครั้งเข้าเรือนจำไปแล้วผมก็ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วผมกลับคือเขาอยู่เรือนจำแล้ว
เราได้สอบถามคุณนานาไหมคะว่าคุณเวเนี่ยรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าเรื่องของเงินที่เอามา
ก็เดี๋ยวต้องไปสอบรายละเอียดฮะพวกนี้มันละเอียดอ่อน ก็ต้องค่อยๆถามไปเหตุการณ์อะไรยังไงเพราะบางข่าวก็บอกว่าอยู่ทุกเหตุการณ์ แต่เงินเข้าบัญชีเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบยังไม่มีนะฮะเงินที่โอนจาก กลุ่มเพื่อนเนี่ยยังไม่มีเข้าบัญชี พี่เวครับประมาณนี้
สลิปปลอมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดูเลยปลอมก็คือปลอมอ่ะใช่ไหมรหัสเดียวกัน100 ใบมันก็ปลอมอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้หมายความว่าปลอมแล้วไปเอาเงินเขาคือเอาเงินเข้ามาแล้วอ้างว่าลงทุนคนละครึ่งผู้เสียหายโอนมาครึ่งนึงเขาสลิปปลอมโอนไปครึ่งนึงเท่านั้นแหละ
คือนานาก็ยอมรับเอกสารทั้งหมดเป็นปลอมหมดเลย
ไอ้ปลอมก็คือปลอมโอนไม่มีตังค์เข้าอ่ะจะไม่ปลอมยังไงล่ะถูกไหมฮะไม่ต้องยอมรับหรอกผมรับให้ก็ได้ อ่ะผมโอนคุณเสร็จผมปลอมไปโอนให้น้องอีก5คนมันก็ปลอมเด็กอมมือก็รู้ครับ
แต่ว่าในอนาคตก็ไม่แน่ว่าพี่เวย์อาจจะเกี่ยว
ก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจต้องดูข้อจริงเพราะเรื่องมันยาวนานนะเขากล่าวหาตั้งแต่ปี65นะตุลา65นี่มันพฤศจิกา68แล้ว3ปี แล้วเขาไปล่อกันกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งคุณคิดว่าผมสอบข้อจริงเอากี่วันจะหมดเลยเป็นอาทิตย์นะถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆถามทีละคนเงี้ยครับ
เจ้าหน้าที่
เมื่อวานเวก็ได้เดินทางไป
เมื่อวานผมอยู่ที่ศาลนะฮะผมแอบนักข่าวอยู่ที่ชั้น8เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็หลบกลับบ้านเลยค่ะ
กลับบ้านเลยครับเพราะผมเครียดนะฮะแล้วผมต้องถามคุณนานาด้วยว่ายินดีให้สัมภาษณ์ไหมยินดีผมไปไหนบ้างเพราะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะผมก็ไม่กล้าพี่ผามพูดอะไรไปก็ไปหลบอยู่ในห้องน้ำบ้างบนชั้น8แล้ว ก็ตำรวจโทรมาตามบอกว่าให้มาดูของที่ยึดซิ อะไรไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจะคืนให้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขาจะซีเรียสแหวนแต่งงาน เพราะแต่งงานกันน่าจะผมดูทะเบียนสมรสปี53น่าจะเป็นแหวนแต่งงานมันก็ได้มาก่อนแหละเหตุเนี้ยมันเพิ่งเกิดเมื่อปี60กว่าแต่สุดท้ายไปก็ ไม่ได้อะไรคืนมา แล้วก็ใช้ไปเปิดอะไรอะที่มันเป็นอะไรดิจิตอลกระเป๋าเงินอะไรพวกนั้นผมเลยบอกว่าตำรวจอะตอนบอกผมอะบอกว่าให้มาดูของกลางอันไหนไม่เกี่ยวจะคืน แต่อย่างนี้เท่ากับให้ลูกความผมมาให้ผมตามลูกความมาพอมาถึงให้บอกรหัสเปิดผมบอกแล้วทำไมไม่บอกแต่ต้นว่าให้มาให้เปิดรหัส ผมจะได้พามาแล้วบอกข่าวกลายผมเขาก็มองหน้าผมว่าเอาไหนให้มาแหวน มาดูของกลางเอาสายอะไรให้มาเปิดเขาก็แบบเหมือนว่าผม รู้กับตำรวจหรือเปล่าผมบอกถ้าเขาเลิกจ้างผมเนี่ยผมจะทำยังไงผมก็เลยโวยวายกับตำรวจ
เมื่อวานเวไปด้วย
ไปผมก็ไปก็ผมก็นั่งเล่นนอนเล่นอยู่กับมันทั้ง3 ทุ่มพอคุณนานาปล่อยตัวเสร็จผมก็นอนอยู่หน้าสอบสวนกลางนะตรงเสาธงนั่นแหละแล้วให้ลูกน้องขึ้นไป
มีได้ถามไหมว่าเขามาเกี่ยวข้องไหมกับตรงนี้
ใจเย็นๆสิเดี๋ยวค่อยไปถามจะให้ผมเข้าคุกให้หมดเลยไงเนี่ยให้เขาเลี้ยงลูกสักคนดิ
แต่ยืนยันว่าเขายังจับมือไปด้วยกันเนาะพี่ทนายหมายถึงว่าเขาปักหลักอยู่ไทยไม่ไปไหน
ไม่หนีหรอกเขาไม่หนีหรอกฮะเขาจะไม่ได้หนีเพราะนี่มัน100 ล้านบวกลบถ้าศักยภาพเขาหรือว่าอะไรเขาถ้าไม่ได้เสียหายเรื่องชื่อเสียงมากผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย มันก็มี น่าจะหมุนเวียนไปได้ถ้าขายไอ้นี่ได้จริงเนี่ยไอ้ร้านตัดผมจริงถ้าเป็นมูลค่าที่เขาพูดเนาะ200-300 ล้านเป็นของคุณนานาอยู่ตัวนี้ 35% มันก็น่าจะ100 ล้านบวกลบนะครับมันก็เยอะอยู่นะก็เกินครึ่งแล้วแหละ ทีเนี้ยพอเสียชื่อเสียงไปแล้วโดนจับไปแล้วก็ไม่รู้ใครเขาจะมาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยหรือเปล่ามันก็ต้องสักพักหนึ่งนะฮะช่องทางมันยังพอมีฮะ
ไอ้ตัวเครื่อง digital wallet ตัวนั้นนะคะหลายๆคนเข้าใจว่ามี
เอาจริงนะคือผมมารู้มันมีเหรียญอะไรเหรียญอะไรที่เหมือนหมาญี่ปุ่นนะเหรียญชิบะเป็นเงินไทยไม่ถึงแสนบาท
มูลค่าอะไรนั้นจริงๆมันมีไหม
แต่ทีเนี้ยพอใช้เทคนิคเรียกผมไปเพื่อให้เปิดผมก็เลยไม่เปิดผมถามมีอะไรก็บอกมีเหรียญชิบะญี่ปุ่นพี่นิดเดียวแค่นั้นเอง
อันนี้คือเวบอกใช่ไหมครับ
กับเปิดมันก็มีเท่านั้นไม่ต้องเวบอกอะใช่ไหม
หมายถึงว่าเปิดแล้ว
ผมก็รู้อยู่
เปิดแล้วใช่ไหมพี่
แต่ คือผมรู้อยู่แต่ก่อนเปิดแต่เมื่อวานผมไม่ได้ให้เปิดเพราะผมคิดว่าตำรวจใช้วิธีบอกตามมาสิ จะมาคืน <laughs> ของกลางที่ไม่เกี่ยวแต่มาถึงก็ผมถือว่าหลอกผมหลอกลูกความผมก็คือหลอกผมผมบอกถ้าว่าหลังมีอะไรออกหมายเรียกมาดีกว่าอย่าใช้ระบบให้ผมต้อง อย่ามายืมปากผมให้ไปหลอกลูกความผมมาผมไม่โอเค
แต่สรุปว่าไม่ได้มีเป็นร้อยล้านหรืออะไร
ไม่มี100 ล้านกระจายหนี้หมดแล้ว450สบายเลย
มีประมาณหลักไหนพอบอกได้ไหม
บอกไปได้เงินเขา เงินผมอยู่ในบัญชีอะไรผมจำไม่ได้เลยไม่ได้ใช้เงินเยอะ
แต่ที่บอกว่าหลักแสนนี่คือ
<laughs> ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องเงินอย่ามาถามผมเลย <laughs> ไม่รู้
คุณทนายคดีนานานี่เราในฐานะเป็นคนดูแลคดีเขาเนาะเราหนักใจเรื่องอะไรที่สุดอะคะ
จ้ะ คือถามว่าภาพรวมมันก็หนักใจทั้งหมดแหละครับ มันหนักใจทั้งหมดแหละแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเขา พยายาม หรือเพื่อนฝูงหรือคนที่ยังเชื่อถือเขาอยู่ให้เขาได้มีรายได้หาเงินมาชำระหนี้เพราะถ้ามันเป็นฉ้อโกงธรรมดามันชำระหนี้มันก็จบ วางเงินชำระหนี้เสร็จมันก็ไม่ได้มีอะไรเยียวยาชดใช้ เท่านั้นแล้วผมก็ห่วงว่าเขาจะไม่มีกำลังชำระเจ้าหนี้ไม่ให้โอกาสอะไรพวกนี้ฮะซึ่งเบื้องต้นเราก็ต้องสู้คดีไปก่อนแต่ถ้ายอดหนี้มันใกล้เคียงกันได้เมื่อไหร่ก็จะได้เริ่มทยอยผ่อนอะไรก็ว่ากันไปเพราะกว่าจะสืบพยานก็น่าจะต้องมีถึงผมว่ากลางปีหน้า
แต่คุณนานาบอกทนายใช่ไหมครับว่าจะตั้งใจทำงานหาเงิน
กลางปี 69 ถูกครับคือผมมาคุยกับเขาวันแรกผมบอกเลยว่าอะไรผิด เขาก็บอกผมอันนี้เขาผิดนะอันนี้เขาทำแบบนี้นะอันนี้เขาทำแบบนี้นะผมบอกอาจจะคุยอย่างนี้ไปกันได้แต่ถ้าตัวเองไม่ผิดไม่ทำไม่รับอะไรเลยผมก็ไม่ทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะผมไม่อยากจะเอาเขามาทิ้งใช่ไหมความรู้เขาจริงเฮ้ยโอ้โหโกหกนี่ว่าแล้วไม่ทำต่อผมไม่อยากอย่างนั้นใช่ไหมก็เหมือนที่ผมเคยทำอยู่อะพอเขามาโกหกผมเนี่ยผมก็ต้องเลิกทำนี่เขาบอกผมหมด เขาไม่เคยเถียงว่าเขาไม่ผิดไม่ทำเขาไม่เคยพูด
ความผิดไหนของนานาที่ทนายดูแล้วแบบมันรุนแรงแล้วมันน่าจะ
ก็เนี่ยไอ้พรกกู้ยืมเงินนะเป็นการฉ้อโกงประชาชนนี่แหละ ที่มันน่ากลัวเพราะมันเป็นรัฐเสียหายแล้วมันยอมความไม่ได้ ไอ้ฉ้อโกงธรรมดามันยอมความได้อย่างคุณเจนนี่เนี่ยไปเอาเงินเขาไว้แล้วกันถ้าคืนเขามันก็เขาก็คงจะยอมความไปแหละ2 ล้านกว่า ยังที่จะไปเรื่องลงทุนลงหุ้นถ้าเขามีหุ้นจริงโอนหุ้นไปมันก็น่าจะได้อยู่แต่ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยว่าเขาจะโอนอะไรให้ใครหรือคือเป็นเงิน มันเยอะมากผม
ถ้าได้กลับไปดูทั้งหมดแล้วจะไม่มีอะไรพลิกใช่ไหมคุณทนายเหมือนตอนนี้คุณทนายเองก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานอะไรทุกอย่าง
ยังจำรายละเอียดไม่ได้ มันไม่ได้พลิกหรอกมันไม่ได้พลิกอะไรไม่พลิกหรอกเขาก็ยอมรับเขาผิดจริงเอาไปจริงเท่านั้นเองมันไม่ได้พลิกหรอกเพียงแต่เหลือแค่ตัวเลขเขาไม่ได้เถียงว่าเขาไม่เอาเงินนะไม่ได้เถียงว่าเขาไม่หลอกด้วยเขาไม่เคยเถียงเขาก็บอกเพื่อนก็คือเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่าเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่ามันก็หมุนเวียนอยู่แบบนี้ผมถามว่าคำนวณแล้ว400กว่าล้านที่กู้ไปกู้มาไปใช้ส่วนตัวเท่าไหร่เขาบอกไม่น่าเกิน15 ถึง 20ใช่ไหมฮะถ้า15เป็น400มันก็ ถ้า 10% มันก็40 ล้านนี่เอาไปใช้ส่วนตัวประมาณนี้ที่เหลือมันก็หมุนเวียนเอาดอกคนใหม่ไปจ่ายคนเก่ามันก็หมุนอยู่แบบนี้แหละครับ
นานาต้องไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีเมื่อไหร่คะนัดหลังจากนี้ต้องยังไงบ้าง step หลังจากนี้
ผมต้องทำเอกสารแล้วก็พา ตอนนี้เขาอยู่อำนาจศาลไม่ได้อยู่ในอำนาจตำรวจแล้ว ก็คือต้องไปพบศาลตามที่วันนัดซึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมให้ทนายคนก็เป็นคนคอยนัดคอยโทรธุระผมเยอะผมกลัวลืม ครับ
ทนายค่ะ สภาพจิตใจคุณนานาเขาเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อวานมีข่าวว่าเขาเครียด
ไม่ได้ถามต้องไปถามสามีเขาผมไม่ได้ถามเรื่องจิตใจเลย
อาที่ทนายเห็นไหมคะเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะก็ดีใจนะได้ประกัน แต่ก่อนได้ประกันก็คงแย่เหมือนกันแหละก็ดีใจแล้วได้ประกันก็โอเคแหละแต่ผมบอกว่ามันแค่ขั้นตอนหนึ่งแค่นั้นเองถ้าคุณมีความผิดไม่เยียวยาไม่ใช้ตัดสินว่าจำคุกมันต้องเข้าเรือนจำเลยนึกออกไหมผมก็บอกเขาอยู่ก็คงดีขึ้นนะว่าก็คงดีแล้วแหละคงดีขึ้น
คุณทนายเหตุผลที่เรารับว่าความให้นานาเพราะอะไรคะเพราะคุณทนายก็โดน
ได้ค่าจ้าง ได้ค่าจ้างครับ ได้ค่าจ้างเรียกค่าจ้างเขาจ่ายเราก็ทำงานครับ
แล้วตอนนี้อยู่ในการดูแลของผู้ให้คำปรึกษาทางด้าน
ก็คือเป็นคลินิกจิตวิทยาของศาลก็คือกลัวจะเครียดกลัวจะไปทำความผิดซ้ำกลัวจะนู่นจะนี่เขาก็จะมีโครงการของที่ศาลเขาอยู่ก็เหมือนจิตแพทย์เมื่อไรประจำสำนักงานศาลนั่นแหละฮะ
ก็คือเขา
คลินิกจิตบำบัดก็คือศาลเขาสั่งเองเขากลัวจะเครียดกลัวจะอะไรเขาก็สั่งแล้วเป็นผู้ดูแลด้วย โทรเช็คไปไหนอยู่ไหนทำอะไรเพื่อที่จะดูว่า ออกนอกเขตหรือเปล่าจะไปต่างประเทศเราคือเขาก็เหมือนผู้ดูแล โทรเช็คโทรตาม
ไม่ได้เป็นเพราะว่า
ไม่ฮะไม่ครับ ไม่ได้เป็นกับ คือเขาก็จะตั้งให้ดูเป็นจริงๆคือผู้ดูแล
ค่ะ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันใช่ไหมเธอประกันออกไปเฮ้ยอยู่ไหนวะไปไหนทำอะไรมีพฤติกรรมไม่ดีไหมก็จะรายงานศาล อย่างเงี้ยครับ วันแล้วนะฝนตกแล้วเดี๋ยวกล้องเสีย ครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ถ่ายรูปก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตั้งนานไม่ได้ถ่ายเหรอ
ยังค่ะอันนั้นคือสัมภาษณ์
โถ่
ตรงนี้นะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
วิดีโอไงภาพนิ่งยังไม่